ก็ใครอยู่ตรงนั้นก็
ขอบคุณนะครับวันนี้
ถวายน้ำดื่มด้วย นะครับถวายน้ำดื่ม แด่พระคุณเจ้าพระอาจารย์กำทุกรูปนี่องค์แรกเลยนะหลวงพี่พจน์นะครับหลวงพี่พจน์นะครับก็ไปรักษาการเจ้าอาวาสนะครับ วัด หนองปล้องนะครับมาวัดหนองปล้อง
วันนี้เณรน้อยนะครับ
นะครับ ก็ วันนี้ก็มาร่วมบุญกฐินสามัคคี
เณรน้อยเณรน้อยเณรน้อย
นะครับวัดของเราด้วยคน พี่น้องที่ทำน้ำปานะนะครับ นำขึ้นมาถวายพระอาจารย์กรรมด้วยนะครับพระอาจารย์กรรมจะฉัน บนศาลา นะครับสำหรับพระ ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับก็จะนำกลับไปฉันที่ กรดของท่านนะครับนะใคร เจ้าภาพลงทานก็ ใครที่นำก๋วยเตี๋ยวัมาก็เอาไปถวายที่โกรธเลยก็ได้
เยอะนะคร บ
ครับนะฮะถ้าท่านอยู่ตรงนี้ ไม่สะดวกนะครับ ท่านใจบุญจริงๆแล้วก็เอาไปที่โกรธเลยก็ได้นะ ใส่ถาดใส่ อะไรไปให้ดีนะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะครับป้าแจ๊ดนะก๋วยจั๊บป้าแจ๊ดอุทัยธานี
สาธุบุญนะครับ
นะครับ โฆษกได้ชิมแล้วอร่อยมากนะครับไม่ต้องเติมอะไรเลย ก็ อร่อยมากเลยนะครับวันนี้ นะปีที่แล้วหวานไปหน่อย แม่ครัวบอกหวานไปหน่อยปีนี้ไม่หวานนะครับปีนี้อร่อยมากเพราะว่า โฆษกได้ชิมแล้ว นะ <laughs> ครับก็อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญนะครับวันนี้เป็นวันบุญพิเศษได้หลั่งไหลมาก็ทำโรงทานนะครับมาตั้งโรงทานเป็น ทานกฐินด้วยวันนี้นะครับแล้วก็โมทนาสาธุกับท่านนะครับ และอาจจะช้าสักหน่อยนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเราได้บุญได้กุศลอันสูงส่งนะครับบุญนะครับเอาไว้เลยครับนะ
สาธุบุญนะครับ เอาบุญมาฝากครับเด้อ
ขวัญเมืองพ่อสุเทพขวัญเมืองและครอบครัวลูกสาว ได้ร่วมถวายปัจจัยเป็นจำนวนเงิน500 บ
สาธุทุกท่านนะครับ ผมมา
ก็
บุญกฐินเด้อ
พี่น้องที่
บุญกฐิน
ได้ใส่บาตรแล้วก็เดี๋ยว
จระเข้
พ่อขายแม่ขายก็ ชามที่ท่านได้ใส่มาก็ตักข้าวพิจารณาต่อดู
สาธุบุญนะครับสาธุบุญเด้อพี่น้องสองฝั่งโขงไทยลาว
ครับ พิจารณาต่อดู
และก็ทั่วโลกเด้อ บุญกฐินวัดเขาจระเข้ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี สาธุบุญสาธุบุญ สาธุบุญครับ